ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ของ ร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่ใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลายให้หมดเลย ลำตัว ขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้าก็ให้ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวผ่อนคลายให้หมดเลยนะจ๊ะ หลับตา เบาๆอย่าถึงกับปิดสนิทนะเหมือนปลือตานิดๆแล้วก็ลืมไปเลยว่าเรามีลูกในตา ใจของเราค่อยๆน้อมโกรมไม่หยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ใน กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่บริเวณกลางท้อง ตรงจุดที่ เรามีความมั่นใจว่าตรงนี้ คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ใจ หยุดนิ่งๆหรือทำความรู้สึกว่าอยู่ในกลางท้อง พร้อมกันนึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ย แม้เราจะจำไม่ได้ว่าในอดีต อดีตชาติที่ผ่านมาเราทำบุญอะไร แต่ว่าแค่เพียงเราจะลดใจแล้วก็นึกนิดเดียว ว่าบุญ ที่เราทำผ่านมาในอดีต นับภพนับชาติไปถ้วน น้อยบ้างปานกลางบ้างมากบ้าง พอเรานึก ใจซึ่งเป็นธาตุสำเร็จอยู่แล้วก็ จะไปเชื่อมกับกระแสธารแห่งบุญ มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ใจเนี่ยจะเป็นธาตุสำเร็จ ถ้าเรานึกถึงเรื่องที่ทำให้ใจเราขุ่นมัว นึกถึงใครบางคนที่ทำแล้วขุ่นมัว นึกถึงคำพูดเรื่องราว ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย และเหตุการณ์ก็ผ่านมานานแล้ว พอนึก ใจเนี่ยมันก็จะมีอายตนะ ไปดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมา ทำให้เราขุ่นมัวได้ บุญก็เช่นเดียวกัน แต่เรานึกถึง บ่อยๆซ้ำๆแม้กาลเวลาผ่านมาเนี่ย เราจำไม่ได้ เพราะมันเป็นภพในอดีตก็ตาม หรือปัจจุบันจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามเนี่ย มันก็จะไปเชื่อมกัน กระทั่งมาถึงบุญ ล่าสุดที่ เราทำผ่านไปเนี่ย มันจะไปเชื่อมกัน รวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อยู่ในกลางท้องของเรา ดวงบุญนี้จะกลม ครอบตัว เหมือนดวงแก้วที่เจรไนแล้วนะ จะใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชร เลยยิ่งกว่านั้นนะ มันจะใสใส แล้วก็จะสว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเลยยิ่งกว่านั้น แต่ว่าใสเย็น ไม่แสบตาไม่เคืองตา เหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แต่ว่ามันเย็นกว่านั้น เย็นสบาย ไม่ใช่ว่าเย็นหนาวเยือก แต่มันเย็นสบาย เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต ของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า เช่นทำให้เรามีรูปสมบัติ ที่งดงามแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีโรคน้อย อายุยืนยาว เป็นต้น หรือทำให้เรามีโภคทรัพย์สมบัติ มี คุณสมบัติ มีความฉลาดมีความสามารถ อะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ บุญนี้แหละเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จทั้งมวลของชีวิต บางทีเราเรียนจบอย่างหนึ่ง จบแล้วก็ไม่ได้ใช้วิชาที่เรียนมา แต่กลับไปประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง ทุกอย่างก็เป็นเรื่องของบุญนั่นแหละ บางครั้งก็ได้มาอย่างง่ายๆบางครั้งก็ต้องหนึ่งสมองสองมือ เป็นต้น แต่ทุกอย่างมีบุญเป็น ฉากหลัง ที่ คอยเป็นเครื่องสนับสนุน ให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน ในการศึกษาเราเรียน ปราศจากอุปสรรคต่างๆหรือมีอุปสรรคน้อย เป็นต้น บุญนี้ทำให้เราไปเกิดใน สวรรค์ในเทวโลก มีทิพยสมบัติมากมาย มีบริวารอันเป็นทิพย์ เป็นต้น แล้วก็ยังส่งผลให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ไปสู่อายตนะนิพพานได้ ทั้งหมดมีบุญนี่แหละ เป็นเครื่อง สนับสนุนให้เราไปถึงตรงนั้น บุญคือสิ่งที่เราได้ทำมา ไม่ว่าจะเป็นทานเป็นศีลภาวนาเป็นต้น จะมารวมอยู่ เป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในกลางกาย ให้นึกถึงบุญนี้นะจ๊ะนึกเอาไว้เรื่อยๆ บุญถึงจะสู้กับบาปอกุศลได้ บาปอกุศลก็จะส่งผลให้ตรงกันข้าม ให้ เรามีอุปสรรคของชีวิต เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงบุญ ดวงบุญใสๆ วิธีเข้าถึงนั้นนะ เราไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากหยุดกับนิ่ง ทำใจเนี่ยให้มันมาหยุดมันนิ่ง อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดนิ่งอย่างเดียวเฉยๆ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูดอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องทำด้วย ไม่ต้องคิดไม่ต้องพูดไม่ต้องทำ หยุดใจนิ่งเฉยๆเท่านั้นแหละ แค่นี้เดี๋ยวเราก็จะสมหวัง บางคนก็อาจจะมีความคิดว่า ฟังแล้วดูเหมือนง่าย มีความคิดจะดูเหมือนง่าย จริงๆแล้วมันง่ายมากกว่าดูซะอีก ดูนี่เราจะต้องขยับเปลือกตาเพื่อจะลืมขึ้น ต้องขยับกล้ามเนื้อลูกในตาเพื่อจะมองอะไรให้มันชัด ต้องคิดว่าจะมองอะไรด้วย มันยังต้องคิด ต้องขยับกล้ามเนื้อ แต่นี่ไม่ต้องขยับอะไรเลยไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไรนะ หยุดกันนิ่งเฉยๆทำเฉยๆทำหยุดทำนิ่ง อย่างเดียว สบายๆไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นี่จำง่ายกว่านั้นคือในกลางท้องนะ ในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่า นี่คือฐานที่เจ็ด หรือไม่ต้องคำนึงเลยมันจะตรงหรือไม่ตรงด้วยซ้ำไป แค่ว่านิ่งเฉยๆในกลางท้องนะทำเฉยๆทำหยุดทำนิ่ง เห็นไหมจะมันง่ายกว่าดูอีก มันไม่ใช่ว่าดูเหมือนง่าย มันง่ายจริงๆแต่เราไม่คุ้น บอกไปก็ไม่เชื่อ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไร เฉยๆเนี่ยหยุดกันนิ่งเฉยๆสบายสบาย นิ่งเฉย หลับมั่งตื่นมั่งฟุ้งมั่งก็ช่างมัน ให้สม่ำเสมอ ฝึกไปเรื่อยๆประกอบความเพียรไป โดยไม่ให้มีอะไรมาเป็นข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข เดี๋ยวใจก็จะคุ้นเคย กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด คุ้นเคยกับกลางท้อง คุ้นเคยกับการหยุดนิ่ง หยุดนิ่งแม้เพียง นาทีเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะ สำหรับ การเริ่มต้น สักนาทีหนึ่งแวบหนึ่ง ให้เราได้รู้จัก กับประสบการณ์ภายใน ว่าใจหยุดนิ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึก พึงพอใจชอบ หยุดแค่นาทีเดียวเท่านั้นแหละ ความรู้สึกมันจะแตกต่างจากใจไม่หยุด เหมือนฟ้ากับดินเลยนะ มันจะแตกต่างกัน เพราะตัวมันจะเบา กายเบาใจเบา เบาสบาย ตัวขยาย แล้วมันจะเบิกบาน แค่นาทีเดียวแล้วเป็นครั้งแรกเนี่ยเราจะลืมไม่ลงเลย แล้วก็ จะเกิดความรู้สึกว่ามันคุ้ม กับการที่ เราได้ขยัน ในการทำความเพียร มันจะคุ้มทีเดียวนะ เหมือนเป็นรางวัลเบื้องต้น สำหรับผู้ที่มีความเพียรอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ให้มีอะไรมาเป็นอุปสรรค แล้วก็เป็นการถูกวัตถุประสงค์ของชีวิตด้วย ที่เราเกิดมา หาพระรัตนตรัยในตัว ได้พบที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงภายใน ได้พบความสุขที่แท้จริง และเป็นเบื้องต้น ที่จะทำให้เราหลุดพ้น จากกิเลสจากอาสวะ หลุดพ้นจากความเป็นบาปเป็นทาส ของพญามาร แค่นาทีเดียวนั่นเองก็คุ้มแล้ว แล้วก็ ตอนนาทีนั้นมันสว่างด้วย คือหยุดนิ่งได้สมบูรณ์แล้วมันสว่าง แสงสว่าง แห่งความบริสุทธิ์ของดวงจิต ที่ สงัดจากกามจาก บาปอกุศลธรรม จากนิวรณ์ทั้งห้าหรือความมืดของใจ แค่สว่างแวบเดียวนาทีเดียวเนี่ย บุญที่เกิดขึ้นจากความสว่างนั้นน่ะ มันมากกว่าบุญที่เกิดขึ้นจากการเราเอาทรัพย์ไปสร้างโบสถ์ สร้างวิหารศาลาการเรียน สร้างวัดวาอารามเนี่ย ซึ่งจะต้องใช้ทรัพย์มาก แต่ว่ามันเป็นบุญคนละประเภทกันนะ แต่มันได้มากกว่า เพราะว่าเป็นต้นทางไปสู่ พระนิพพาน เป็นทางมรรคผลนิพพาน ประสบการณ์หนึ่งนาทีนี้นะหลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนเนี่ย ได้รู้จักได้พบ และจะเข้าใจคำว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ว่าความสุขอย่างอื่นเนี่ยมันสู้กันไม่ได้เลย กับใจที่หยุดนิ่ง เพราะมันเป็นความสุขแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูก หรือพูดง่ายๆว่าจะหาความสุขชนิดนี้ ไม่ได้จาก การที่มีความสมบูรณ์ทางด้านวัตถุ สมบูรณ์ได้ลาภยศสรรเสริญ มีลาภมียศตำแหน่ง มีคนสรรเสริญชื่นชม มันเป็นความสุขที่ ไม่ทราบว่าจะ ใช้คำใดมา มาพูดมาพรรณนาให้มันเข้าใจได้ เพราะว่าภาษาของมนุษย์มันมีจำกัด ดังนั้นจะเข้าใจตรงนี้ได้ต่อเมื่อเรามีประสบการณ์ภายใน แค่เพียงหนึ่งนาทีนั่นแหละ ทีนี้จากหนึ่งนาทีนั้นน่ะ มันก็จะเป็นแรงจูงใจ ให้เราอยากจะนั่งต่อไป ซึ่งแต่เดิมนะเราต้องพยายามที่จะนั่งต้องฝืนต้องพยายาม ต้องอดทน เพราะว่าเรารู้ว่ามันดีนะ อย่างน้อยก็ได้บุญ จิตใจสงบหรือเป็นอุปนิสัย ของมรรคผลนิพพาน แต่ว่าพอมันหยุดจริงๆแล้วเนี่ย มันอยากนั่งเองเนี่ย มันอยากได้อารมณ์นั้นอีก แล้วก็ให้อารมณ์นั้นยาวนาน ซึ่งก็จะทำให้เราขยันหรือสมัครใจนั่ง นั่งอย่างมีความสุขสนุกสนาน แบบบุญบันเทิงทีเดียว เพราะฉะนั้นการทำถูกหลักวิชาเนี่ย และต่อเนื่องด้วยความเพียรจึงมีความสำคัญ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ